มาดู Muay Thai Super Champ ครับนี่คือ
นักมวยจากสปป.ลาวมาแล้วครับอายุสามสิบเอ็ดปีครับนี่คือ
บุญพิชิตนครหลวงเวียงจันทร์ครับ
บุญพิชิตนครหลวงเวียงจันทน์
หนุ่มวัยสามสิบเอ็ดปีจากสปป.ลาวครับ ยิ้มหวานเลยครับบุญพิชิต
กลับมาแล้วนะครับเจ้าพระยาเพชรปตอ
มาแล้วครับโอ้โห
นักมวยพันโหดนะครับจากอยุธยา
ซ้ายกรุงเก่าซ้ายเจ้าพระยาเพชรปตอครับ นักชกจากพระนครศรีอยุธยาครับ
หกสิบกิโลกรัมครับหนึ่งร้อยหกสิบแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเจ้าพระยาเตี้ยกว่าถึงเจ็ดเซนติเมตรยี่สิบสองกับสามสิบเอ็ดหนุ่มกว่าครับ เก้าปีครับ อ่ะ สายกรุงเก่าครับ อ่าเจอกับ ลาวลานช้างครับบุญพิชิตนครหลวงเวียงจันทร์ครับ
โอ้ดูหน้าครับดูหน้าตาแกครับ เจ้าพญานี่ครับเกร็งกรึมไม่มีรอยยิ้มแม้แต่ที่มุมปากครับ ตีหน้ายักษ์เข้าหาครับ แม่นี่พี่เลิฟครับขาดไม่ได้ครับแสนสิริครับพี่เพชรครับ
อ่ะแข้งซ้ายกับแข้งขวาใครจะหนักกว่ากันครับ
ได้เปรียบเรื่องของส่วนสูงกันแล้วนะครับ บุญพิชิต
หมัดหนึ่งสองเอาโดนเหมือนกันเจ้าพระยา แหมลอยหน้าลอยตาไม่ได้ครับ
หัวซ้ายครับ แม่นี่ก็เป็นอีกคู่นะครับซ้ายกับขวาครับ
โอ้ย
เอายังไงครับขยงขยง
เอาอะไรครับเกิดอะไรขึ้นครับ ไปโดนตรงไหนอะครับ น่าจะเป็นช่วงล่างอะครับ
โอ้โหแล้วเวลานี่เหลือเฟือเลยครับเหลือเฟือเลยครับ
โอ้ยางแตกแล้วครับ <laughs> บุญพิชิต
โอ้มันรั่วมันซึมแต่หัววันเลยครับวันนี้
โอ้ยเจอศอกอีกโอ้พยายามจะเปลี่ยนมายุทธวิธีวงในครับเพื่อไม่ให้โดนแข้งซ้ายครับ
อืม โอ้ดูครับว่าจะรอดหรือเปล่าครับบุญพิชิต อาการน่าเป็นห่วงครับสับล่างเลยครับเจ้าพญาครับวงใน แต่ว่าศูนย์มันเสียซะแล้วครับบุญพิชิตครับ
สับไปครับเจ้าพระยาสับไปเรื่อยๆครับเจอศอกอีก ศอกอีก ซ้ายโอ้ยยังไงครับบุญพิชิตดูยงโยยงโยกครับ
โอ้โหวันนี้เป็นเป้าล่อแข้งของเจ้าพระยาเลยครับ วงในครับกดลงมาแหมก็พยายามเอาตัวรอดก่อนเลยครับบุญพิชิตครับ ให้มันผ่านยกนี้ไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน แหมไต่สูงครับไต่ซ้ายปากศอกเข้าไป
อืมดูโครงเคลงโครงเคลงครับบุญพิชิต เจอซ้ายอีกแล้ว ซ้ายอีกอ้าย
โอ้โหอัดไปเต็มๆครับลูกนี้
โอ้หลังจากรั่วซึมมารอบนึงครับ รอบนี้แตกเลยหรือเปล่าครับ ยังครับอ่ะ ยังกัดฟันลุกขึ้นมาครับเจ้าพระยาเล็งแล้วครับ
โอ้โหใจสู้ชูแปดนิ้วแล้วก็ไปเลยครับเรียบร้อยครับ
แหมก็มันจะแตกอยู่แล้วครับ โอ้แล้วก็มารยาทดีจริงๆครับ เข้าไปไหว้ขอโทษคู่ต่อสู้ครับเจ้าพระยาเพชรปตอครับ นี่ครับ หล่อเลยครับ
แหมก็ตามสไตล์แกเลยครับ
ข้างล่างเวทีนี้น่ารักครับ ไหว้ทุกทิศเหมือนกันครับดูภาพช้าครับ นี่ครับ สับไปบริเวณพับนอกครับตะโพกครับด้านขวาครับโอ้ยจี๊ดเลยครับบุญพิชิต
หมุนสามร้อยหกสิบองศาครับแล้วก็ลูกนี้ครับ นับสุดท้ายครับ ปรับเข้าไปเต็มๆนับสองนะครับ
โอ้ นี่ครับลูกพี่ครับ <laughs> บอกเอาสิวะ โอ้แล้วก็จบด้วยแข้งซ้ายเนี่ยครับ
แม่ดาบสามนี่ก็ถือว่าซ้ำไป ไม่แรงเท่าไหร่
And with a huge T K O win in round number one, give it up for the winner from the red corner,
ครับ
แล้วก็เป็นเจ้าพระยาเพชรปตอครับแหมวันนี้แข้งซ้ายนี่
Thailand เจ้าพระยาเพชรปต
หนักหน่วงรุนแรงครับปิดเกมได้อย่างสวยงามครับ
จัดเต็มครับ ไม่เสียเวลาครับ